พ่อของเพื่อนคุณประสาน ชื่อตาเชิด ตาเชิดเป็นคนขี้เหล้าเมายาและน้ำตาลเมาก็ทำเองกินเองอีกด้วยที่ดงตาลน้องแกที่บ้านนอกในสมัยนานมากแล้ว ตอนนั้นคุณประสานยังเด็กๆแต่ว่าเพราะบ้านอยู่ใกล้กับบ้านของแก ก็เลยรู้เรื่องต่างๆความเป็นไปในครอบครัวนี้ อีกทั้งเพื่อนก็เล่าให้ฟังไม่ปิดไม่บัง ตาเชิดนี่แกดวดเครื่องดองของเมาที่แกทำเองตามลำพังคนเดียวเสียเป็นส่วนใหญ่แกไม่ใช่คนชอบสุงสิงกับคนอื่น มีบ้างเหมือนกันที่พรรคพวกมาร่วมแต่ว่ากินกันได้ไม่นานเพราะว่าพวกนั้นไม่ช่วยแกปีนป่ายต้นตาลเอาน้ำตาลหวานมาใส่ไหอ่าเอามาหมัก เสร็จแล้วก็รินกินเป็นน้ำตาลเมา ตาเชิดนี่หัวล้านเนื้อตัวไม่ใหญ่ไม่โตขนาดกลางๆ กำลังปีนป่ายต้นตาลสะดวกแกปีนขึ้นต้นตาลด้วยพระองค์ คนก็อาจจะงงว่าพระองค์คืออะไรพระองค์ก็คือ อ่าไม้ไผ่ลำยาวๆอ่า มันแล้วแต่ว่าความสูงของต้นตาลนั้นจะสูงยาวสักเท่าไหร่ลำเดียวไม่พอก็ต้องต่อลำเข้าไปใหม่อ่า ก็ตัดไม้ไผ่ทั้งลำเอาเอาไว้ตาเหลือแต่ตาสำหรับเท้าเหยียบปีนป่ายขึ้นไปเท่านั้นนะ และไอ้จุดที่ต่อกันน่ะเขาก็มักจะใช้ตอกมัด ตอกก็จักออกมาจากไม้ไผ่เช่นเดียวกันเป็นเส้นยาวๆมัดแล้วก็บิดขมวดให้แน่น ถ้าไม่แน่อ่าไม่แน่นอันตรายเชียว อาจจะทำให้พระองค์เมื่อได้รับน้ำหนักก็จะหลุดออกมาทีนี้ก็จะลอยละลิ้วปลิวลมกันลงมาเท่านั้นแหละ ตาเชิดกินน้ำตาลเมาแล้วก็ย่ำความมืดกลับบ้านถึงบ้านก็มักจะพูดอะไรที่ไม่เข้าหูลูกเมียบ้าง อันนี้เป็นเรื่องธรรมดาลูกเมียก็รู้กันดีว่าแกเป็นคนอย่างนั้นไม่ใช่ว่าเพิ่งเป็นนะเป็นมานานแล้ว ชาวบ้านเขารู้กันดีว่าแกเป็นคนดีหรือเปล่า คนนอกบ้านแกก็ไม่ค่อยไปยุ่งกับเขา คำบ่นว่าของแกนั่นแหละทำให้ลูกเมียที่ได้ยินอยู่ทุกวันนี้เบื่อซะยิ่งกว่าเบื่อ ตอนที่ลูกชายคนโตของแกยังเล็กๆเด็กๆอยู่ก็ไม่มีปัญหา พอเขาโตขึ้นเขาก็เริ่มไม่พอใจพ่อที่เมาแล้วด่าคนในบ้านด่าแม่ด่าเขาด่าน้องๆของเขา และคนหนึ่งในนั้นก็เป็นเพื่อนกับคุณประสานนี่แหละชื่อไอ้นัทหรือว่ามนัส พี่ชายของมนัสชื่อพนมเขาเติบโตเป็นหนุ่มแต่ยังไม่มีเมีย วันหนึ่งพ่อก็บ่นด่าเขาจนทนไม่ไหวก็เลยเถียง ทีแรกก็เถียงกันต่อมาก็ลงมือลงไม้พ่อเล่นงานเขาเขาก็เผ่นหนีไม่ได้นอนบนบ้านนะไปนอนที่ใต้ถุน นอนกับหมาแน่นัดเล่าให้ฟังอย่างนั้น พี่พนมโกรธพ่อที่ตบหน้าทุบตีเขาเขาไม่พูดกับพ่อ น้าเชิดก็จำได้ว่าตัวเองทำอะไรลงไปแต่ก็ไม่ได้ปรับความเข้าใจกับลูกชายพ่อลูกก็เลยไม่พูดกัน พอน้าเชิดเมาก็พูดแขวะพี่พนมเขาก็นิ่ง น้าเชิดก็ด่าเมียด่าลูกคนอื่นๆด่าหมดอะนี่คือนิสัยเสียที่แก้ไม่หายของแกเมาแล้วด่าลูกด่าเมียถ้าไม่เมาก็ไม่ค่อยจะพูดอะไร พี่พนมก็โดนด่าว่าเนรคุณไม่รู้บุญคุณพ่อเลวมากไม่น่ามาอยู่ในบ้านควรจะไปอยู่ที่อื่นหรือไม่ก็ไปนอนใต้ถุนกับหมา ไอ้เจ้านัทก็เล่าว่าพี่ชายก็เหมือนกับของขึ้นทะลึ่งลุกพรวดเดินจะลงบันได พ่อของเขาก็ถลันขวางหน้ามึงจะไปไหนไอ้นม พี่ชายไม่ตอบจะเลี่ยงลงบันได ด่านิดด่าหน่อยโกรธมึงเป็นลูกชนิดไหนวะ ไม่พอใจก็ฆ่าพ่อมึงซะเลยสิเอาเลยฆ่ากูเลยไอ้ลูกเนรคุณ พี่พนมก็หลีกเลี่ยงไม่ปะทะด้วย น้าลำดวนเมียน้าเชิดเข้าห้ามพ่อลูกไม่ให้มีเรื่องมีราวกันพอเมียเข้าใกล้น้าเชิดก็ตาขวางไปไปไป ไปห่างๆไปพ้น แกไล่ไม่ไว้หน้าก็ไม่ได้ว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้ว่าอะไรแล้วมาทำไม ก็จะมาบอกว่าอย่าเสียงดังกันไปเลยอายคนข้างบ้านเขามั่งคนอื่นไม่เกี่ยวเว้ย คนอื่นเขาไม่เกี่ยวแต่เราก็ต้องอายเขาตอนนี้นะไม่ไม่อายหรอกแต่พอหายเมาแล้วมันจะมองหน้าเขาลำบาก น้าเชิดนี่ตบหน้าเมียฉาดและกระชากแขนมาเงื้อมือจะตบอีกแต่พี่พนมถลันเข้าขวางซะก่อนไอ้นม นี่มึงจะลองดีกับกูงั้นเหรออะ ก็พ่อตบแม่ทำไมล่ะแม่หนีไปก่อนแม่เขากันแม่ออกไปห่างๆเขาก็เลยเผชิญหน้ากับพ่อเหมือนท้าทายพ่อเขาโกรธมากเลยชกร่วมเขาที่หน้าเขาเขาก็หน้าหงายเซออกมา เสร็จแล้วเขาก็ถือโอกาสนั้นกระโดดเรือนหนีไป เสียงน้าเชิดด่าลั่นอ่า คุณประสานอยู่ที่บ้านได้ยินหมดอ่ะ พอเช้าก็ถามไอ้นัทว่ามันยังไงกัน ไอ้นัทเพื่อนคุณประสานก็เล่าเป็นฉากฉากอย่างเห็นภาพ ทีนี้พี่พนมที่โดดเรือนหนีไปไม่กลับเข้าบ้านอีกสองวันผ่านไปก็ไม่กลับสามสี่วันก็ไม่กลับแล้วก็ไม่มีใครเห็นว่าเขาไปอยู่ไปกินที่ไหน การหายตัวไปของลูกชายนี่นะลำดวนห่วงมากถึงกับกินไม่ได้นอนไม่หลับ ออกเดินตามหาเที่ยวถามก็ไปทั่วหัวบ้านท้ายบ้าน แม้แต่ที่วัดก็ไปดูเพราะว่าพี่พนมเคยเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อที่เป็นเจ้าอาวาส ไม่มี ไม่เจอเลยว่าไปที่ไหน น้าลำดวนถึงกับไปร้องเรียกตามป่าอ่าป่าหลังหมู่บ้านอยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ในนั้นหรือเปล่าอยู่ก็ออกมา นี่แม่มาหาแล้วกลับบ้านเราอย่าไปถือสาพ่อเขาเลยเขาหายเมาแล้วก็ไม่มีอะไรอีกแล้ว กลับบ้านเราเถอะไม่หิวข้าวหิวปลาบ้างหรือยังไงแม่หุงข้าวเผื่อทุกวันเลยทำไมไม่กลับไปกินข้าวบ้านเราแม่เป็นห่วงนะแม่รักนะแม่ไม่สบายใจเลยนะลูกกลับบ้านเราเถอะอ่า ไอ้เจ้ามนัสก็เลยมาชวนคุณประสานไปเป็นเพื่อนมัน ไปกับแม่มันด้วย คุณประสานก็ไปช่วยเขาค้นหากันบุกป่าฝ่าดงไม้เข้าไปแม้ว่ากี่ป่ากี่ดงก็ไม่เห็นพี่พนม แล้วก็ไม่เห็นจะมีร่องรอยของเขาอยู่ที่ป่าดงตรงไหน ตามหากันอยู่ เจ็ดแปด วันจึงสรุปกันว่าพี่พนมคงจะไม่อยู่ในหมู่บ้านอีกแล้วแต่หนีไปอยู่ที่อื่น ไม่ว่าใครๆในสมัยนั้นท่านหนีออกจากบ้านก็มักจะเข้ากรุงเทพ แม่ของพี่พนมก็คิดว่าลูกชายไปกรุงเทพแล้ว น้าเชิดหลังจากที่ลูกชายหายตัวไปไอ้นัทเล่าว่าเวลาไม่เมาก็ไม่ได้พูดถึงลูกชายคนนี้ แต่พอเมาเข้าไปก็จะพูดว่ามันไม่ใช่ความผิดของแกแกไม่ได้ทำอะไรมันเรื่องของพี่พนมเองที่หนีไป แกก็ไม่ได้เปลี่ยนนิสัยเมาก็ยังด่าคนในบ้านด่าน้าลำดวนด่าพี่สาวของไอ้นัทแล้วก็ตัวไอ้นัทเองอีกทั้งน้องสาวไอ้นัทด้วย ไอ้เรื่องที่ด่าก็วนเวียนขุดเรื่องเก่ามาด่าใหม่อย่างน่าเบื่อหน่ายเป็นที่สุด ไอ้นัทบอกว่าบางทีทนฟังไม่ไหวเลยไม่ฟังทำไม่รู้ไม่ชี้เสียมันพูดว่าปล่อยพ่อของมันบ้าไปคนเดียว น้าลำดวนหวังอยู่ตลอดว่าลูกชายที่หนีไปจะหวนกลับมาที่บ้าน อย่างเทศกาลต่างๆพอปีใหม่ก็รอลูกเขาจะต้องกลับมาชะเง้อชะแงเห็นลูกคนอื่นกลับมาเยี่ยมบ้าน ก็จะไปถามเขาว่าเห็นลูกชายตัวไหมถามคนนั้นคนนี้ที่ไปอยู่กรุงเทพก็ไม่มีใครเคยเห็นพี่พนมเลย ก็กลับบ้านอย่างหน้าแห้งหน้าเหี่ยวด้วยความผิดหวัง ปีใหม่ผ่านไปแล้วไม่มาก็รอตรุษจีนตรุษจีนก็ไม่มา ก็รอสงกรานต์สงกรานต์ก็ยังเงียบ รอเข้าพรรษางานศาสตร์ออกพรรษาเวียนมาจนปีใหม่อีกครั้งหนึ่ง วนเวียนอยู่อย่างนี้ปีแล้วปีเล่า จนสามปี พี่พนมถึงมาที่บ้านในเวลาเย็นเป็นเทศกาลตรุษจีนพร้อมได้ลูกเมีย เป็นลูกชายตัวเล็กๆอายุประมาณสักขวบหนึ่ง น้าลำดวนนี่ดีใจกว่าใครกอดลูกชายร้องไห้อุ้มหลานบ้านช่องคลึกครื้นมีความสุขกัน มีคนเดียวที่แปลกๆก็คือน้าเชิด เมากลับมาบ้านเห็นลูกชายลูกสะใภ้และหลานชาย ไอ้นัทเล่าว่าพ่อมองพวกเขาทั้งหมดนั่นทีแรกไม่พูดอะไรแม้ว่าลูกชายลูกสะใภ้จะยกมือไหว้ แกก็หลบไปอยู่เงียบๆพักหนึ่งแล้วก็ออกมานั่งคุยด้วย แกบอกว่าเมาไม่อยากจะพูดอะไรมากเสร็จแล้วแกก็ไปนอน พอเช้าก็คุยกับลูกชายลูกสะใภ้นิดหน่อยสองสามคำแกก็ออกจากบ้านไปทำงานของแก ท่าทางแกจะสำนึกผิด แม่นัทถึงกับพูดทำนองนี้กับลูกชายที่เพิ่งจะหวนกลับมาบ้านเกิดอีกครั้งหนึ่ง พี่พนมไปอยู่กรุงเทพจริงๆไปทำงานหลายอย่าง และสุดท้ายก็ได้งานที่พออยู่ได้ ก็คือไปอยู่ที่อู่ซ่อมรถยนต์เป็นช่างเคาะพ่นสีแล้วก็ได้เมียที่เป็นคนงานทำงานอยู่ใกล้ๆอู่อยู่ร้านเสริมสวย ช่วง สามสี่ วันที่ลูกชายกลับมาน้าเชิดเมาก็จริงแต่ไม่ด่าทอ เข้าใจกันว่าคงจะอายลูกสะใภ้ แต่พอหลังจากนั้นที่พี่พนมยกครอบครัวกลับไปแล้วก็เอานิสัยเดิมออกมาใช้ พูดว่าถ้าแกไม่ทำอะไรพี่พนมในวันนั้น ลูกชายก็คงไม่ได้ไปดีอย่างนั้นหรอก ต่อมาอีกไม่นานที่บ้านของไอ้นัทก็มีความเปลี่ยนแปลงเพราะว่าพี่พนมยกครอบครัวกลับมาอยู่บ้านเนื่องจากตกงาน หางานใหม่ยังไม่ได้เมียก็ตกงานเหมือนกัน ใหม่ๆก็ยังไม่มีอะไรแต่ต่อมาน้าเชิดก็หมดความเกรงใจลูกสะใภ้ก็เอานิสัยเก่าออกมาใช้ กลด่าทุกคนในครอบครัวอีกแล้วออกปากไล่พี่พนมให้พาลูกเมียไปอยู่ที่อื่น พี่พนมก็ยกครอบครัวไปอยู่บ้านเมียที่จังหวัดชัยภูมิ แต่อยู่ได้ไม่นานที่โน่นก็ย่ำแย่ไม่มีอะไรให้ทำอดอยากก็กลับมาที่บ้านอีก ดงตาลมีอยู่เป็นของครอบครัว น้าเชิด ทำตาลเอามาทำน้ำตาลเมากินพี่พนมก็ทำตาลบ้างแต่เอามาเคี่ยวทำน้ำตาลโตนดขายให้ชาวบ้าน ได้มากบ้างน้อยบ้างก็ขายไป แต่แล้วมันก็เกิดบางอย่างขึ้นมา น้าเชิดเนี่ยขี้เกียจขึ้นตาล รอให้ลูกชายเอาน้ำตาลหวานลงมาแล้วแกขอเติมไหน้ำตาลของแก แรกๆพี่พนมก็ไม่ว่าอะไรแต่พอบ่อยเข้าเขาพูดว่าทำไมพ่อไม่ขึ้นตาลเองแล้ว ตาเชิดก็บอกว่าแกแก่แล้วขึ้นไม่ไหว เขาก็บอกว่าถ้าแก่แล้วขึ้นไม่ไหวก็ต้องกินไม่ไหวด้วยสิเป็นเรื่องเลยทีนี้ ตาเชิดโกนด่าเสียเสียหายหายไอ้ลูกเนรคุณไอ้ลูกเลวลูกทรพีอ่ะ ตาเชิดก็เลยต้องปีนต้นตาลเอง พักหนึ่งก็มาเอาน้ำตาลจากลูกชายอีก พี่พนมก็เลยกินน้ำตาลเมาของพ่อบ้างพ่อกับลูกก็เลยกินน้ำตาลเมาไหเดียวกัน เสร็จแล้วพออยู่มาวันหนึ่งก็ทะเลาะเถียงกันชกต่อยกันเหมือนไม่ใช่พ่อกับลูก ต่อยกันที่ดงตาลนั่นแหละกลับบ้านปากคอแตกทั้งคู่เลยอ่ามาทะเลาะ ต่อที่บ้านเสียงไอ้สัตว์ไอ้ห่าไอ้เหวอะไรฟังแทบไม่รู้เรื่องว่าอะไรเป็นอะไร เกิดเหตุอย่างนี้เป็นประจำจนคนในละแวกบ้านไม่อยากจะใส่ใจว่าเขาจะด่ากันเรื่องอะไร ด่ากันหนักเข้าก็ชกต่อยกันสักที ไอ้นัทก็บอกว่าพ่อมันสู้พี่ชายไม่ได้เพราะพ่ออายุมากแล้วส่วนพี่ยังไม่แก่ เวลาด่ากันก็ไม่มีใครเป็นพ่อไม่มีใครเป็นลูกละหมดความนับถือกันไปแล้ว พี่สาวของไอ้นัทนี่แต่งงานในงานแต่งก็มีมวยคู่พ่อลูกให้แขกเรือชมคือเมาด้วยกันทั้งคู่ เมาแบบไม่รู้ใครเป็นใคร พี่พนมที่ก่อนนั้นเคยเป็นคนดีแต่พอเหล้าหรือว่าของมึนเมาเข้าปากก็เปลี่ยนนิสัยเป็นอีกคนไปเลยเสียผู้เสียคน เมียเสียใจเคยหอบลูกหนีไปบ้านที่อีสานก็ไปตามกลับมาอีก กลับมาก็ทำตัวอย่างเดิมอีกพยายามปรับปรุงเปลี่ยนตัวเองพอกินเหล้าเมายาก็อย่างเก่า เป็นครอบครัวที่ร้าวฉานหมดความนับถือกัน ป้าลำดวนเนี่ยเสียใจร้องไห้เป็นประจำ ไอ้นัทเล่าว่าแม่มันเคยบอกว่าอยากจะตายไปให้พ้นๆจะได้ไม่ต้องรับรู้เรื่องที่เกิดขึ้นในบ้านอีก มันก็ได้แต่ปลอบใจแม่ เจ้านัทมันก็บอกคุณประสานว่ามันจะไม่ทำตัวอย่างพ่อแล้วก็จะไม่ทำตัวอย่างพี่ชายด้วย มันจะไม่เป็นอย่างนั้นเพราะมันเห็นแล้วว่าไม่ใช่สิ่งที่ดีมันพูดทำนองเนี้ย ต่อมาเมียพี่พนมก็ขอให้เขาแยกบ้านปลูกบ้านเข้าอีกหลังกระท่อมก็ได้เพื่อแยกออกมาจากบ้านใหญ่นั้นเสีย เขาไม่อยากทำแต่ก็ทนรบเร้าไม่ไหวก็ใช้ไม้ไผ่ที่มีอยู่ตัดออกมาจากกอไผ่ข้างหลังบ้าน ที่ดินก็มีว่างๆอยู่มากรอบๆตัวบ้านหลังเก่าก็ปลูกกระต๊อบขึ้นมาหลังหนึ่ง เมียพี่พนมดีใจมากที่แยกออกมาจากบ้านใหญ่นั้นได้ พออยู่ต่อมาพี่พนมก็พยายามแก้ไขตัวเองก็พอจะแก้ได้ จะแก้ไม่ได้ก็ตอนที่อดเหล้าเมาน้ำตาลไม่ได้ ดื่มเข้าไปทีไรก็เสียคนทีนั้นไม่รู้เวรกรรมอะไร คนที่บ่นก็คือน้าลำดวนแล้วก็ลูกสะใภ้ของแก น้องสาวของไอ้นัทพอโตเป็นวัยรุ่นก็มาอยู่บ้านไปทำงานโรงงานทำร่มที่มีคนในหมู่บ้านหลายคนไปทำอยู่ก่อนแล้วก็ชักนำกันไปก็พ้นสภาพเหล่านั้นไปได้ ส่วนตัวไอ้นัทออกจากโรงเรียนแล้วก็ไม่อยากเล่าเรียนอะไรอีกแล้วมันก็เลยเข้ากรุงเทพบ้าง ทีแรกไปทำงานที่โรงงานทำร่มแต่ต่อมาก็ได้งานใหม่ไปอยู่อีกโรงงานทำเกี่ยวกับอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์ คนที่อยู่เป็นคู่วิวาทกันก็คือ ตาเชิดกับพี่พนมก็ยังทะเลาะด่าทอกันอยู่ไม่ขาดในยามค่ำๆกลางคืนที่คนเขาอยู่กันพร้อมหน้าในบ้านของเขา ก็จะได้ยินเสียงเอะอะเอตโรเหล่านั้น พี่พนมก็โทษว่าที่เขาเป็นอย่างนี้ก็เพราะพ่อ พ่อที่เมาแล้วกลด่าคนในบ้าน เขาบอกว่าถึงเขาจะเมาอย่างพ่อแต่เขาจะไม่ด่าลูกด่าเมีย เขาทำได้จริงทำอย่างนั้นได้ในช่วงแรกๆต่อมาพอเขามีลูกอีกคนเป็นผู้หญิงเขาก็ดำเนินรอยตามพ่อเป๊ะ เมาแล้วก็เทศนาสั่งสอนลูกเมีย พอเมียพูดขึ้นมาบ้างเขาก็หาว่าเถียงลงมือลงไม้กับหล่อน เมียเขาทีแรกๆก็ยอมแต่ต่อมาก็ไม่อยู่นิ่งแล้วเขาเข้าไปตบหล่อนก็ฟาดเขาด้วยท่อนไม้ที่คว้าได้หัวร้างข้างแตกเขาก็ถอยออกมาก็บ่นว่าเมียใจร้ายจัง พอเมาก็ทำอย่างเก่าอีกอะเมียก็ป้องกันตัวด้วยไม้บ้างมีดบ้าง ทำให้เขาได้รับบาดเจ็บมีบาดแผล ตาเชิดบอกว่าถ้ากูมีเมียอย่างนี้กูจะฆ่าให้ตายเลยเมียที่สู้ผัวนี่มันเป็นเมียที่ใช้ไม่ได้ อ่านั่นเป็นความคิดเห็นของขี้เมาอย่างตาเชิดแต่ว่าพี่พนมไม่ได้ว่าอะไรพอหายเมาเขาก็สำนึกผิดกลับเป็นฝ่ายขอโทษเมียซะด้วยซ้ำ ถ้าพวกเขายังยอมตกเป็นทาสน้ำเมาพวกเขาก็จะเป็นอย่างนี้ล่ะครับไปจนวันตายทีเดียวละ เรื่องของกรรมบุพการีเนี่ย คุณ อนุชาเล่าให้ฟัง เรื่องนี้เป็นเรื่องของคนข้างบ้าน ยายแกเล่าให้คุณอนุชาฟัง เรื่องมีอยู่ว่าคนข้างบ้านเนี่ยมีลูกสาวอยู่ทั้งหมดสามคนลูกชายสอง ลูกๆแต่ละคนพอมีครอบครัวก็แยกย้ายกันไป ไปอยู่บ้านเรือนที่สร้างกันใหม่ตั้งครอบครัวใหม่ มีแต่ลูกสาวคนเล็กเท่านั้น ที่ต้องอยู่กับพ่อแม่แม้ว่าแต่งงานแล้วก็ต้องอยู่บ้านหลังเก่า ลูกสาวคนนี้ชื่อจำปี แต่งงานมีลูกสามคนชายหนึ่งหญิงสอง ลูกผู้ชายนะคนโตอีกสองคนน้องๆนะเป็นผู้หญิง พอแม่ของจำปีแก่ตัวลงแกก็ตามประสาคนแก่ละหลงหลงลืมลืมก็เป็นเรื่องธรรมดา ส่วนพ่อของจำปีน่ะตายไปก่อนที่จะแก่มากจนหลงลืมก็เหลือแต่แม่เฒ่านั่นที่อยู่ด้วยกัน ปรากฏว่านอกจากแม่ของเธอจะหลงหลงลืมลืมแล้วตอนหลังขายังเดินไม่ได้อีกด้วยต้องใช้คลานเอาหรือว่าถัดเอาไป เวลาจะกินข้าว จำปีก็ต้องเอามาให้แม่ผ้านุ่งก็ซักให้แม่ไม่ว่าอะไรเธอต้องจัดการโดยที่ลูกๆที่เป็นหลานยายในช่วยหยิบจับบ้างเวลาที่ พวกเขาอยู่บ้านกัน วันเวลาผ่านไปนานวันเข้าก็เกิดปัญหา ลูกสาวบ่นว่าแม่เมื่อไหร่จะตายสักทีก็ไม่รู้อยู่ไปทำไมไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยเป็นภาระคนอื่นเขาเปล่าๆ เออ นี่เป็นคำพูดของลูกสาวที่พูดกับแม่ที่แก่ชราอายุไม้ใกล้ฝั่งแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้อย่างยากลำบากแล้ว เวลาเอาข้าวให้แม่กินก็เอาชามใส่ข้าวมาเสือกให้แม่กินอย่างกระแทกกระทัน ที่พูดอย่างนี้ไม่ได้เกินจริงยายเล่าบอกว่ายายมองเห็นอยู่โดยมองไปจากบ้านแล้วก็ได้ยินเสียงอยู่ตลอด เออลูกมันทำไม่ดีกับแม่ แต่แล้วยายก็เล่าต่ออีกว่าก่อนโน้นสมัยที่ยายคนนี้แกยัง ไม่ได้แก่เท่าแกก็เคยทำอย่างนี้กับแม่ของแกเหมือนกัน นี่มันก็เท่ากับว่ายายคนนั้นได้รับเวรกรรมที่แกได้ทำเอาไว้กับแม่ของแกอย่างนั้นอ่า กรรมใดก่อคนนั้นก็ต้องรับไป ถ้าจะคิดให้ยาวออกไป ก็ลูกสาวคนนี้หรือแม่จำปีที่ทำกับแม่นี่เสือกชามข้าวให้แม่กิน บ่นด่าว่าแม่ การข้างหน้าต่อไปก็คงจะได้รับการปฏิบัติเช่นเดียวกัน เหมือนกับที่แม่ของเธอได้เจอเจอมันคล้ายๆกับเป็นกงเกวียนกรรมเกวียนทำนองนั้นแหละนะ คุณอนุชาเล่าอีกเรื่องหนึ่งอ่าเป็นเรื่องของเพื่อนคนหนึ่งบ้านอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ แต่เขาจากบ้านเกิดมาทำงานที่นครปฐมเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณอนุชาเองอ่ะเป็นเพื่อนสนิทซะด้วย ก็เลยรู้ไส้รู้พุงกันเป็นอย่างดีไม่มีอะไรปิดบังกัน เรื่องนี้ก็เหมือนเหมือนกันน่ะเป็นเรื่องลูกที่ปฏิบัติต่อบุพการีผู้บังเกิดเกล้า เพื่อนคนนี้เวลาที่พ่อของเขามาหาที่หน้าบริษัทนี้เขาจะหลบหน้าไม่อยากเจอพ่อ เพราะว่าพ่อของเขานั้นมาทีไรก็มักจะขอเงินอ่า ถามว่าขอเงินไปทำอะไรเอาไปกินเหล้าอ่ะดิ เอาแล้วไม่ให้แล้วไม่กลัวพ่อเสียใจเหรอไม่ไม่กลัวให้ไปเยอะแล้วเอ้ยบาปนะบาปก็ยอม เขาพูดอย่างไม่คิดอะไรมาก เพราะว่าพ่อของเขานั้นขี้เหล้าจริงๆอ่าคุณอนุชาเองเคยเห็นมาแล้วเมาหัวทิ่มหัวตำเขาเองก็อยากจะให้พ่อเลิกเหล้าจะได้กลับเนื้อกลับตัวเสียใหม่ไม่เหลวไหล เขาบอกว่าพ่อเนี่ยเป็นคนไม่มีความรับผิดชอบอะไรเลยวันๆกินแต่เหล้า ไม่เคยหาเงินหาทอง แม่ของเขานี่ทำงานตัวเป็นเกลียวรับจ้างเขาทำทุกอย่างที่ทำได้ หาเงินเลี้ยงน้องๆของเขา เขาไม่ให้เงินพ่อแต่เขาส่งไปให้เงินแม่ทุกเดือนอ่ะอ่าไม่ได้ขาดอย่างนี้ก็ถือว่าเขาเป็นคนมีความกตัญญูรู้คุณผู้บังเกิดเกล้า แต่สำหรับพ่อนี่เขาหลบอ่าหลบหน้าหลบตา พอเขาอายุครบบวชเขาก็กลับบ้านไปบวชให้แม่ ส่วนพ่อของเขานั้นวันหน้าเข้าโบสถ์นี่แกเมาไม่รู้เรื่องเลยตั้งสติไม่ได้สะพายบาตรไม่ไหวนอนซุกอยู่ที่ข้างกองโต๊ะเก้าอี้บนศาลา ที่คุณอนุชาพูดอย่างนี้ก็เพราะว่าแกไปงานนี้ด้วยก็เห็นหมดทุกอย่าง พ่อนาคในวันนั้นก็ได้แต่ส่ายหน้าไปมา เขาทำเหมือนว่าไม่รักพ่อแต่จริงๆแล้วเขาก็รักพ่ออ่าเพราะเขาก็บอกกับคุณอนุชาอย่างนั้น เขาอยากให้พ่อเป็นพ่อที่ดีเขาอยากให้พ่อปรับปรุงตัวใหม่เขาเคยอ้อนวอนพ่อให้เลิกเหล้า แต่พ่อเขาบอกเลิกไม่ได้ขออย่างอื่นดีกว่า อยู่มาวันหนึ่งพ่อของเขาเข้าโรงพยาบาลตับอักเสบแย่เลยตับแข็งเล่นงาน ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะความตายมารออยู่ข้างเตียงแล้วอ่ะ เขาก็รีบลางานไปเยี่ยมพ่อทันที เดือนเดียวเท่านั้นพ่อของเขาก็เสียชีวิต เขาเสียใจมากรู้สึกว่าเขาทำผิดที่หลบหน้าพ่อเวลาที่พ่อมาหา เขาน่าจะให้เงินพ่อไปกินเหล้าเพราะถึงยังไงพ่อก็ต้องตายอยู่ดี เหล้ามันเป็นความสุขของพ่อเป็นความสุขที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของพ่อแต่มันก็เป็นความสุขช่วงสุดท้ายของชีวิตคน เขาทุกข์ร้อนเกี่ยวกับเรื่องนี้คุณอนุชาก็ช่วยปลอบเขาบอกเขาว่าทำถูกแล้วที่ไม่ให้เงินพ่อไปกินเหล้า ถ้าเขาให้เงินไปพ่อของเขาอาจจะตายเร็วกว่านี้ เพื่อนคนนี้ก่อนนั้นกินเหล้าบ้างเล็กๆน้อยๆเวลาเงินออกหรือไปเที่ยวกัน แต่ตอนหลังจากที่พ่อตายแล้วเขากลับเป็นคนที่กินเหล้าถี่ขึ้น คุณอนุชาก็ถามเขาว่าทำไมทำอย่างเงี้ยรู้หรือเปล่าว่ามันไม่ดี เขาพยักหน้าก็บอกทำไมจะไม่รู้เอ้ารู้แล้วทำไมกินสงสารพ่อเอ้า สงสารพ่อแล้วกินเหล้าเนี่ยมันไม่ถูกอ่ะ ที่ถูกตอนนี้ควรจะสงสารแม่นะเพราะว่าพ่อน่ะตายไปแล้วตายเพราะเหล้า นี่ถ้าแม่รู้ว่าลูกชายกินเหล้าตามพ่ออีกคนแม่จะเสียใจขนาดไหน เขานิ่งเงียบฟังอยู่ตั้งนานนึกว่าเขาจะคิดได้แต่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเขากลับดื่มเหล้าหนัก คุณอนุชาก็สงสารว่าแม่เขาจะต้องมาเสียใจเพราะลูกชายกินเหล้า ก็ถามเขาว่าจะให้บอกแม่เขาไหมว่าเขากินเหล้าเอาอย่างพ่อเฮ้ยอย่าบอกนะเดี๋ยวแม่เสียใจเอาก็เลิกก็สิ เออเออเลิกก็ได้ เขาเลิกกินเหล้ากลับเป็นคนเดิมคุณอนุชาก็ดีใจที่เพื่อนคิดได้อย่างนี้ไม่เสียแรงพยายามช่วยเขา ต่อมาประมาณสักปีหนึ่งหลังจากที่พ่อเขาตายไป เขาก็มีความจำเป็นจะต้องกลับไปอยู่บ้านที่เพชรบูรณ์ คุณอนุชาก็ถามเขาว่าทำไมต้องลาออกจากงานกลับไปอยู่บ้านเขาบอกว่าบ้านไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนแม่พวกน้องๆของเขาไปอยู่ที่อื่นกันหมด อ้าวเราอยู่บ้านเราจะทำมาหากินอะไรเขาก็บอกทำไร่เฮ้ย คิดดูให้ดีนะทำไร่เงินจะได้ดีเหมือนกับทำงานหรือเปล่า ก็รู้ว่ามันเงินน้อยแต่ก็มันได้อยู่ใกล้แม่จะได้ดูแลแม่ อันนี้เป็นความจำเป็นอย่างยิ่งคือการดูแลแม่นี่เป็นเหตุผลที่คุณอนุชาไม่อาจจะทัดทานเขาได้เลย เขาทำถูกต้องที่สุดแล้ว เขาออกจากงานหายเงียบไปไม่เคยส่งข่าวติดต่อมาเลย คุณอนุชาก็เป็นห่วงว่าเขาจะเป็นยังไงบ้างอยากจะไปเยี่ยมเขาที่บ้านแต่ก็ไม่ว่างงาน อยู่ต่อมาหลังจากนั้นตั้งสามปี คุณอนุชาไปเพชรบูรณ์ ความตั้งใจก็คือไปเยี่ยมเพื่อนคนนี้โดยเฉพาะเลยแต่เรื่องเที่ยวก็เป็นแค่ผลพลอยได้เท่านั้น ไปเจอเขาอยู่ในสภาพที่ผมยาวหนวดเครารุงรังมอมแมมกลิ่นเหล้างี้คลุ้งเลยเขากินเหล้าขาวทั้งวันแม่เขาบอกห้ามก็ไม่เชื่อ แม่นะเสียใจเรื่องพ่อเขามาแล้วนี่ก็ต้องมาเสียใจเรื่องเขาอีกคนนึง อ้าว แล้วทำไมเป็นอย่างเงี้ยเพื่อน คุณอนุชาถามเขาเขาก็บอกไม่รู้มันอยากแต่จะกินเหล้าห้ามไม่ได้ รู้ว่าแม่เสียใจแต่ตัดใจจากเหล้าไม่ได้เอาชนะใจตัวเองไม่ได้ คุณอนุชาก็ได้แต่ส่ายหน้า นี่แกอยากตายอย่างพ่อหรือไง ตายก็ยอมเลิกไม่ได้ ขอร้องนะเพื่อน ขออย่างอื่นดีกว่า ปัจจุบันเขาก็ยังเป็นคนขี้เมาประจำหมู่บ้านมีเมียก็เลิกกัน มีลูกเมียก็เอาไปเลี้ยง แม่ของเขาก็ทุกข์เรื่องเขาแหละเขาเองก็ไม่ยอมเลิกเหล้าเอ๊ะนี่มันยังไงกัน ลูกที่อยากให้พ่อเลิกเหล้าแต่สุดท้ายตัวเองมาเป็นไอ้ขี้เมาซะเองอันนี้มันเป็นเพราะกรรมอะไรไม่รู้